สำหรับข่าวที่น่าสนใจนะครับวันนี้ผมรวมมาไว้2ข่าวด้วยกันครับผมมีรายงานล่าสุดนะครับแหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าบรรดาธนาคารพาณิชย์รายใหญ่ของรัฐบาลจีนได้ดำเนินการเทขายสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินหยวนจีนในตลาด onshore ในวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับค่าเงินหยวนหลังจากค่าเงินหยวนนั้นปรับตัวลดลงอย่างหนัก สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐมีขึ้นหลังจากธนาคารพาณิชย์รายใหญ่ของรัฐบาลจีนเพิ่งเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังเงินหยวนอ่อนค่าทะลุระดับสำคัญทางจิตวิทยาที่ 7.2 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐ ก่อนเปิดตลาดนะครับธนาคารกลางจีนก็ได้มีการกำหนดค่าเงินหยวนที่ 7.0996 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งแข็งค่ากว่าการประมาณการของสำนักข่าวรอยเตอร์อยู่ที่ 0.1271 หยวนซึ่งนับเป็นการประมาณการที่คลาดเคลื่อนมากที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมาครับอันหนึ่งนะครับจีนเนี่ยอนุญาตให้เงินหยวนปรับตัวขึ้นหรือว่าลงได้ไม่เกิน 2% จากอัตราค่ากลางของการซื้อขายแต่ละวันครับ นี่ก็เป็นอีกสกุลเงินหนึ่งนะครับที่มีการ control อยู่ตลอดเวลาครับคือสกุลเงินหยวนข่าวต่อมานั่นจุดกับ Goldman Sachs คาดการว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงในปีนี้ครับรับแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงสินค้าโภคภัณฑ์ในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอะไรบ้างก็เช่นน้ำมัน silver ทองคำทองแดงถ่านหินอะไรก็ตามครับพูดได้ง่ายถ้าจับคู่ตรงข้ามกับ US ดอลลาร์ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับแรงสนับสนุนทั้งนั้นเลย ทีมนักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs คาดการณ์ว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์นั้นจะปรับตัวสูงขึ้นในปีนี้เนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางสหภาพยุโรปมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็จะเป็นปัจจัยหนุนภาคอุตสาหกรรมและก็อุปสงค์ในหมู่ของผู้บริโภคครับ นักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs นะครับซึ่งรวมไปถึง Samantha Dart แล้วก็ Dan Streven ระบุในรายงานที่มีการเผยแพร่เมื่อวันที่ 24 มีนาคมว่าการปรับตัวลงของต้นทุนการกู้ยืมอาจจะทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์นั้นพุ่งขึ้น 15% ในปีนี้นอกจากนี้นะครับคาดว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์นั้นจะได้รับปัจจัยหนุนจากการฟื้นตัวของภาคการผลิตและความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานไว้ว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสแรกในปีนี้โดยราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นขณะที่ราคาทองคำก็พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดและก็ราคาทองแดงเนี่ยพุ่งขึ้นเหนือระดับ 9,000 ดอลลาร์ต่อตันเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งนี้นะครับทั้งเฟดและก็ ECB เนี่ยต่างก็ส่งสัญญาณว่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้เนื่องจากว่าเงินเฟ้อมีการชะลอตัวลงนอกจากนี้รัฐบาลจีนนั้นยังได้ส่งสัญญาณว่าจะใช้มาตรการเพิ่มเติมเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจครับ เราคาดการณ์ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็ นะครับรวมไปถึงธนาคารกลางสหภาพยุโรปนั้นจะเป็นปัจจัยสนับสนุนราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยคาดว่าราคาทองแดงและทองคำนั้นจะได้รับแรงหนุนมากที่สุดรองลงมาก็จะเป็นราคาน้ำมันดิบ นี่คือคำพูดของนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs ครับได้มีการระบุกันเอาไว้ครับทุกท่าน Goldman Sachs นะครับคาดการณ์ว่าราคาทองแดงเนี่ยจะตกอยู่ที่ระดับ 100,000 ดอลลาร์ต่อตันราคาอลูมิเนียมจะอยู่ที่ 2,600 ดอลลาร์ต่อตันและคาดว่าราคาทองคำนั้นจะสามารถขึ้นได้อีก ถึงระดับ 2,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยทีเดียวครับนักลงทุนครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาครับทุกท่านสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ
Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ